สวัสดีค่ะ ที่นี่บ้านสวนไม้หัวดอกสวยนะคะ วันนี้พามาชมดอกคุณนายตื่นสายสีสวยๆที่บ้านเราค่ะ ตอนนี้เป็นเวลา 9 โมงกว่าแล้วนะคะ จะ 10 โมงแล้ว แดดร้อนมากๆ แต่ว่าที่สดชื่นในสวนของเรานี่ก็จะเป็นสีสันของดอกคุณนายตื่นสายนะคะ นี่ เต็มสวนไปหมดเลยค่ะเพื่อนๆ ก็จะมีเว้าๆแหว่งๆบ้าง <laughs> ตามประสานะคะ ตามประสา นี่ คุณนายตื่นสายสีสวยๆที่บ้านเรานะคะ ตอนนี้ตัดได้ประมาณ 80 สีค่ะนะคะ ถ้ารับทั้ง 80 สีเลยเนี่ย เราจะตัดคละสีให้สีละ 3 กิ่ง รวมกันไปไม่แยกสีนะ สีละ 3 กิ่งรวมกันไปไม่แยกสี 80 สีเราตัด 250 กิ่งค่ะ ราคาก็ 650 บาทรวมค่าส่ง มีคุณนายตื่นสายนะคะ 80 สี แล้วก็แปลงนี้เป็นคุณนายแหวนเพชรค่ะ ตอนนี้ตัดได้ 20 สีนะคะ แล้วก็นี่เป็นคุณนายตื่นสาย แพรเซี่ยงไฮ้ก็ตัดได้แล้วนะคะ แพรเซี่ยงไฮ้ตอนนี้ตัดได้ที่ 45 สี ลานแพรตัดได้ 5 สี แล้วก็จัมโบ้ตอนนี้ตัดได้ 8 สีนะคะ สีสวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ นี่ พี่เขาก็กำลังถอนหญ้าออกจากแปลงนะคะ ตอนนี้ก็ถ้าหญ้าเยอะเราต้องช่วยน้องดอกไม้นะคะ เอาหญ้าออก นี่สวยๆแบบนี้นะคะที่นี่อำเภอพนัสนิคมจังหวัดชลบุรีค่ะ เพื่อนๆท่านไหนที่สนใจสั่งซื้อดอกคุณนายตื่นสายเพื่อเอาไปปลูกนะคะ ด้วยวิธีการปักชำค่ะนะคะ เราส่งกิ่งพันธุ์ไปให้ พอรับแล้วเนี่ยก็เอาไปปลูกต่อได้เลยนะคะ นี่ก็สนใจก็โทรกันเข้ามาได้ค่ะ ที่เบอร์โทรศัพท์ 0814007137 นะคะ หรือ Line @yung ค่ะ แม่ค้าชื่อยุ่งนะคะ Line @yung หรือโทรศัพท์มาที่ 0814007137 ติดตามดอกไม้สวยๆที่บ้านเรานะคะ ได้ที่ Facebook Fanpage ไม้หัวดอกสวยค่ะนะคะ หรือว่าจะสั่งซื้อทางข้อความ Facebook ก็ได้นะคะ นี่สวยๆแบบนี้เลย เพื่อนๆที่สนใจปลูกดอกคุณนายตื่นสายต้องเตรียมพื้นที่ที่มีแดดจัดๆนะคะ ดอกไม้ชนิดนี้เขาชอบแดดจัดๆค่ะ แดดจัดๆแบบนี้เลยก็คือที่บ้านเราเนี่ยจะปลูกกลางแจ้งเลยค่ะเพื่อนๆ ปลูกกลางแจ้งแดดจัดแบบนี้เลย สวยสวยสะพรั่งเลย ถ้าสมมติว่ารับไปแล้วเนี่ย ตั้งแปลงปลูกกลางแดดได้เลยนะ ไม่ต้องเอาไปปักชำในร่มก่อนแล้วคิดว่าเดี๋ยวแข็งแรงค่อยย้ายออกแดดไม่จำเป็นต้องทำแบบนั้นนะคะ ตรงไหนมีแดดเนี่ยเราไปพรวนดินตั้งแปลงขึ้นมานะคะ ใส่ปุ๋ยคอกลงไปรดน้ำดินให้ชุ่ม แล้วก็เอากิ่งไปปักชำได้เลยค่ะ เดี๋ยววันนี้ลากันไปก่อนค่ะ ฝากติดตาม Facebook Fanpage ไม้หัวดอกสวยด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าชอบคลิปไหนเนี่ยรบกวนฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ให้มั่งนะ วันนี้ลากันไปก่อนค่ะ บ๊ายบายนะ